สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชื่อแหม่มนะคะ วันนี้แหม่มจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้นะคะ ที่แหม่มเป็นเรื้อรังมาเองเนาะก็คือเป็นกรรมพันธุ์มาจากคุณแม่นะคะ อาการเนี่ยก็คือถ้าสมมติอากาศร้อนมากนะคะ หนาวมากเนี่ยก็จะมีผื่นลมพิษขึ้นทั้งตัวเลย เราทานยาแก้แพ้เนี่ยแผงละ 20 บาท ก็พอที่จะบรรเทาอาการคันตรงเนี้ยไปได้บ้างเนาะจนกระทั่งวันหนึ่งมันอาการหนักมากขนาดที่เราต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ก็คือต้องไปให้คุณหมอเนี่ยฉีดยาเข้าเส้นเลือดนะคะ เพื่อรักษาเกี่ยวกับอาการภูมิแพ้ตรงเนี้ยเนาะจนกระทั่งวันหนึ่งแหม่มมานั่งคิดว่า คือถ้าเราจะต้องมานั่งกินยาแก้แพ้ไปจนตายเนี่ยมันไม่โอเค ตับไตไส้พุงเรามันอาจจะไม่เหลือแล้วเนาะเพราะฉะนั้นคือแหม่มก็เลยเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่รักษาภูมิแพ้เนาะก็คือได้มาเจอสินค้าตัวนี้ค่ะ Balance U Core นะคะ ตัวนี้จะเป็นสมุนไพรออร์แกนิก 100%นะคะ ก็คือเขาจะเป็น softgel นะคะ ซึ่งจะออกฤทธิ์ได้ดีมากกว่าแบบเม็ด หรือว่าแบบแคปซูลที่เราทานกันปกติเนาะ เพราะฉะนั้นคืออาการภูมิแพ้ที่แหม่มเป็นบ่อยๆนะคะ จากปกติขึ้นวันเว้นวันอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ย แหม่มทานไปได้ครบ 1 เดือนนะคะ อาการดีขึ้น ภูมิแพ้ที่แหม่มเคยเป็นนะคะไม่กลับมารบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของแหม่มอีกแล้ว แต่ยังไม่อยากให้เพื่อนๆเชื่อนะคะ ลองไปหาซื้อมาทานกันดูนะคะ